สวัสดีค่ะ พบกันกับอุ้มอีกแล้วนะคะ อุ้มปัทมาผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดอีสานออโตโมบิลขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้อุ้มจะพาคุณลูกค้าค่ะ มาชมเจ้าตัว Ford Ranger พร้อมชุดแต่งแบบเหล็กทั้งคันเลยนะคะ คันนี้แบบใส่ชุดแต่งแบบ Hammers ทั้งคันเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใส่อะไรบ้างนะ มาดูกันสิด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นกันชนหน้าของ Hammers นั่นเองนะคะ และในส่วนของด้านล่างแข้งสีแดงกันกระแทกตัวนี้ เราก็ยังใส่เป็นของ Hammers นั่นเองนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น FORD ทำเป็นสี two-tone ดำตัดแดง ด้านบนนะคะ ก็ใส่เป็นสกู๊ปนะคะ แบบเต็มแผ่นเลยฝากระโปรงแบบ two-tone แล้วก็ใส่ตัวม้าสีแดงนะคะ สวยงามดูดีเลย มาพร้อมกับครอบไฟหน้าและครอบไฟท้ายสีดำเพิ่มความคมเข้มให้กับดวงตาของไฟรถคันนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้รุ่นพี่มนแคนก็มีนะ XLS อ่ะอยากได้ก็แต่งได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโช้คนะคะ ตัวนี้เป็นของต้นกล้านั่นเองนะคะใส่โช้คเสริมปีกนกนะคะ ตัวนี้ใส่แบบ Ray bar เข้าไปนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแม็กยางขนาดพิเศษนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ยาง 33x12/50 R20 นั่นเองค่ะ เป็นออฟเซ็ตลบนั่นเองนะคะ ดอกยางใหญ่ ๆ ที่พร้อมลุยทุกสภาพท้องถนน ยังมาพร้อมกับล้อแม็กลายพิเศษนะคะ มีจุดๆให้สวยงามดูดี มีดาวตรงกลางด้วยนะสำหรับด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าก็บอกว่าขอเป็นแบบมีหมุดนะน้องอุ้มหมุดหลอกแบบสีเงินแบบนี้เลยตัดกันเข้ากันกับตัวล้อรถนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนั่นเอง แบบมีหมุดหลอกสีโครเมียมนั่นเองนะคะ สวยงามแล้วยังมาพร้อมกับ คิ้วกันสาดราวหลังคาที่เป็นสีดำล้วนตัดกันกับตัวรถที่เป็นสีน้ำเงินได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ที่สำคัญเลยค่ะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับบันไดข้างของ Hammers เป็นรุ่นพิเศษที่มีไฟส่องสว่างด้านตัวด้านล่างด้วยนะคะ ตัวนี้มีไฟส่องสว่างด้านล่างเวลาเปิดประตูรถด้วยนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะไม่แน่ใจว่าชัดเจนหรือเปล่าพอปิดปุ๊บนะคะ ก็ยังสว่างอยู่นะคะ ในกล้องน่าจะเห็นอยู่ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบ้ากันรอยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้วยความที่เป็น Hammers ทั้งคันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับ roll bar หลังชนิดพิเศษนะคะ ก็คือเป็นแบบขายาวนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีไฟส่องสว่างเบรกไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะไฮไลท์เลยด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบผีเสื้อนั่นเองทุกคนมาพร้อมกับครอบฝากระบะหลังนะคะ ตัวนี้ทำให้รถแลดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ใส่เป็น FORD นะคะก็ยังมีตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงให้ด้วยนะพร้อมกับกันชนท้ายหลังเหล็กนั่นเองค่ะของ Hammers เช่นเดียวกันนะคะ แข็งแรงทนทานแล้วคันนี้แบบชุดแต่งแบบตัวท็อปเลยนะคะ ชุดแต่งแบบท็อปท็อปและในส่วนของกันชนหน้าก็เป็นตัวท็อปกันชนหลังตัวท็อป roll bar หลังก็เป็นตัวท็อปของ Hammers ชุดแต่งคันนี้แบบเน็ตๆมากๆ ใครที่อยากได้แบบนี้ก็ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างในการรับชุดแต่งแบบพรีเมียมแบบดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้นะคะ ออกรถไม่ยากนะคะทัก inbox เข้ามาสอบถามได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกสารในการออกรถ หรือว่าเงื่อนไขในการโอนจองในการออกรถเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง หรือโทรสายตรงเข้ามาหาอุ้มได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0905945461 อุ้มปัทมาผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดอีสานออโตโมบิลสำนักงานใหญ่ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านค่ะนะคะคลิปนี้สวยกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ